กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ สำหรับวันนี้พามาชมงาน ขุดสระถมที่ครับ ไปประมาณเกือบ300เที่ยวแล้ว3วันน่าจะ300แล้วครับ300กว่าแล้ว วันนี้ได้112เที่ยวครับ วันแรกได้ประมาณ90เที่ยววัน เรามาวันไหนวะเรามาวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารวันนี้วันพุธครับ มาอยู่3วันแล้วครับผมเพิ่งได้มาครับ ดูครับการขุดสระครับ ลึก2.50 เมตรนะครับกว้าง30โอ้ยยาว30ครับกว้างประมาณ19เมตรครับ กว้างประมาณ18นี่ครับที่แรก ถมสูงมากครับประมาณ2เมตรได้ ดูนะจะไปอยู่ด้านล่างให้ดู ชิบชิบชิบ ดูครับนี่ถมประมาณ2เมตรได้ดูนี่ ประมาณ2เมตรได้นี่ครับพื้นเดิมมันตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้นี่พื้นเดิมมันสระก็จะเป็นมุมแบบนี้ครับ ไม่ได้กัดรอยฟันไว้ครับกัดแค่คีบไว้นี่ครับถมหมดเลยดู ไปประมาณเกือบ300เที่ยวนะครับ300แหละ แล้วตอนนี้จะออกมานอนที่บ่อดินนะฮะ ดินเหนียวครับกินน้ำมันมากครับ นี่ครับดู โอ้เขียวเราเปื้อนหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ดีกว่าครับ นี่ครับอีกครึ่งหนึ่งเรามาเทตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นี่ ที่เท นี่ครับตรงนี้ที่เทเรา นี่ทางรถลงเบาดินครับ นี่ครับสระเรา พรุ่งนี้ครับเหลือ ดึงดินครับ กัดลายข้างครับ นี่ สวยงามมากครับพี่ชายทำ ลายฟันมันดินเหนียวนะครับนี่ เหนียวมากเลยครับกินน้ำมันวันละ4ถังเนี่ย ได้100เที่ยว ดึงสระด้วยครับถ้าตักแบบเขาเรียกว่า ตักอะไรล่ะ เรียกว่าอะไรวะ ลอกนาครับลอกนาก็จะไม่หมดน้ำมันเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ล้วงลึกเนาะ อันนี้ล้วงลึก แล้วก็จัด มันจะล้วงลึกแล้วก็ยกสูงครับ ทำให้มันกินน้ำมันครับแต่ว่าลอกนามันไม่ได้ล้วงลึกครับ ยกต่ำๆครับ เป็นว่าครับ พามาชมครับพรุ่งนี้เหลือวางท่อครับ วางท่อให้เขา วางท่อให้เขาก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราหาตังค์ซ่อมรถไถอยู่นะครับนะ รถไถเราเครื่องจะพังแล้ว นี่ครับแมคโคร ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลย แต่ก็ส่วนน้อยครับที่มาดู <laughs> ไปครับไว้เจอกันคลิปหน้ากับทีมงานตอมแตมดัมซิ่งครับ งานขุดสระถมที่ ของ ทีมงานตอมแตมครับ งบประมาณตัวนี้ เที่ยวละ150ครับอยู่ตรงนี้ ไปครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ